ป๋าวันนี้ป๋ามากับลูกป๋ามาเพื่ออะไร
ก็ เป็นห่วงคนเชียร์ลูกนั่นแหละ
เป็นห่วงลูกป๋ารู้ป่ะว่าลูกป๋าทำอะไรมา
ก็มารู้ว่าตอนที่ มีอะไรมีหมายสาร
หมายสารไป
พ่อก็ด่าไปเองไปโพสต์ด่าเขาทำไมบอกแล้วด่าใครไม่ด่าด่าคนที่พ่อรักพ่อนับถือคนชื่อกันเนี่ยพ่อ ไม่เห็นตัวจริงก็จริงแต่พ่อดูในโทรทัศน์ทุกวันทุกวันเห็นก็ทำความดีช่วยเหลือคนยากคนจนแล้วเองไปทำอย่างนี้พ่อเสียใจแล้วไอ้คำที่เองโพสต์ไปเนี่ยอย่าว่าแต่คุณกันเลย
ใช่
เป็นพ่อพ่อก็ไม่อยากให้อภัยหรอกมันก็ไม่ควร จริงๆคำที่เขาทำเนี่ยไม่สมควรจะให้อภัยถ้าเป็น
ถ้าเป็นป๋า
เพราะว่ามันก็รุนแรงอยู่
มันไม่ได้
คือพ่อเห็นในคำฟ้อง
โหมันแรงเลยอ่ะมันแรงเลยอ่ะด่ามันเกลียดผมมาเป็นชาติแล้วอ่ะแต่ผ
แรงมาก
โง่เองครับ
มไปช่วยคนแต่ผมไม่ใช่เป็นที่ระบายอารมณ์ของใครนะ
ครับเข้าใจครับ
รู้ใช่ป่ะ
รู้ครับ
ผมไม่ใช่เป็นที่ระบายอารมณ์ของใครนะป๋า
ชาติโดน
ถ้ามีอย่างนี้อีกนะพ่อว่าพ่อไม่เอาลูกคนนี้
ไม่เอาลูก
ปล่อยมันทิ้ง
ตัดพ่อตัดลูก
เอาไปเลยถ้ามันมีอย่างนี้อีกนะ
โอ้โห
โอ้ยพ่อใจเด็ดมาก
พ่อใจเด็ดเลย
ยอด
เราไม่ใช่ว่าคนที่จะไปมีฐานะร่ำรวยมหาศาลที่จะไปด่าคนนู้นว่าคนนี้อะไรอย่างนี้แค่เราหากินไปวันๆเนี่ยก็แทบแย่แล้วพ่อเองก็ขับแท็กซี่ได้วันละ300 400
วันนี้ได้ขับไปยังเนี่ยวันนี้
ไม่ครับจะมาหา
นี่สุดท้ายป๋าไม่ได้ขับเห็นไหม
ก็ผมถึงบอกครับผมคนเดียวเอาคนอื่นเดือดร้อนหมดเลย
เห็นไหม ป๋าเดือดร้อนเนี่ยรถก็ไม่ได้ขับผมไม่ได้รวยทางฟ้องคนนะผมไม่เคยได้ตังค์จากการฟ้องคนเลยมีแต่เสียตังค์คนที่แล้วก็ด่าผมสาดเสียเทเสีย นะสุดท้ายผมก็ถอนฟ้องให้ เสียตังค์อีกต่างหากนะไม่ได้ตังค์เลยผมไม่เคยฟ้องใครผมไม่ได้ร่ำรวยทางนี้นะแต่ผมอยากจะดัดนิสัย ไม่อยากให้ใครเนี่ย
ดี
นะต้องไปด่าคนอื่นเขามั่วซั่วชมคนให้เป็นบ้างนะ
ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเลย
คือ แล้วไปติดตามเนี่ยนะไปติดตามเพจที่มันมีสาระหน่อยนะไปตามแต่เพจ dark ที่เอาเวลาเอาแต่คนนั้นมาแขวนนะเอาคนนั้นมาด่าคนนี้มาด่า Facebook มันไม่ใช่โถส้วมนะเหมือนเป็นที่ระบายอารมณ์ของคนอื่นคนที่เขาถูกด่าก็ไม่ใช่โถส้วมเหมือนกันถูกไหมป่าไม่ใช่ใครจะมาระบายแต่เราวันนึงเราทำงานมาเยอะแยะเอาแค่คนเดินมาด่าเรายังไม่พอใจ
เดี๋ยว
ผมเนี่ยนะทำงานนะป๋าเห็นผมทำนะในทีวีผมแม่งทำหนักกว่าในทีวี ผมทำเนี่ยวันนี้ผมตื่นตั้งแต่8 โมงเนี่ยผมบอกเนี่ยไปงานที่6แล้ว ผมออกตั้งแต่เช้าแล้วไม่ได้หยุดกินข้าวเนี่ยแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือแป๊บเดียวเองเพราะผมสัญญากับทุกคนไปแล้วด้วยแหละว่าตัวผมเองจะไม่ถอนให้ใครแล้วมีแต่คนสงสารป๋านะจริงๆทุกคนสงสารป๋า
คือ
ทุกคนในคอมเมนต์เนี่ยทุกคนสงสารพ่อหมดเลยคุณสงสารป๋าบ้างไหม ผมเนี่ยโคตรสงสารป๋าเลยนี่มานั่งดูเนี่ยนะ
เพราะผมคนเดียวทำให้แกต้องเดือดร้อน
ฮะ แล้วป๋าไม่โกรธอ่ะผมฟ้องลูกป๋าเนี่ยโกรธไหม ไม่โกรธ
ก็ยอมรับสภาพเขาทำผิดจริงๆ
ไม่ใช่ว่าคุณถ้าผมถอนให้คุณก็อย่าไปด่าผมมั่วซั่วหรือด่าใครอีกนะแล้วก็อย่าแบบว่าดีใจละลื่นว่าแบบเฮ้ยกันจอมพลังไม่ฟ้องไม่อะไรอย่างนี้นะรู้ว่ามันไม่ได้ happy ending แบบนั้นนะ
โอ้ถ้าทำอย่างนี้อีกนะเอาไปให้มันไปไหนก็ไปเลย
คือวันนี้ นะ ไม่เอาแล้ว
พูดอย่างเรื่องจริงๆนะไม่เอาเลยลูกคนนี้ถ้าขืนไปทำอีกนะไม่ว่าจะด่ากันหรือด่าใครก็ได้
กราบป๋า ได้เพราะป๋า
ครับ
ขอบคุณต้องขอบคุณป๋ากราบให้ผมเห็น
โอ้ยได้
เอาเมเนตเอา ตอนนี้นะครับนะถอนให้เพราะว่าสงสารป๋านะป๋าเขา FC ตัวจริงผมแล้วม้าเขา FC ตัวจริงผมนะก็วันนี้ให้กราบเท้าป๋านะขอโทษป๋าไปนะเดี๋ยวบวชให้ป๋านะครับวันที่5พฤศจิกนะครับนะแล้วก็ผมเหมาแท็กซี่ป๋าไปวันนี้1,000นะครับเพราะว่าสงสารทำเดือดร้อนแล้วก็ม้าเขาเป็น FC ผมด้วยแต่ไม่ใช่ใครจะเป็นลูกหลานใครเป็น FC ผมมาด่าผมไม่ได้นะผมฟ้องจริงผมเอาจริงนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวให้ไปช่วยสังคมมา5อย่างแล้วก็ไปคิดเอานะแล้วก็หลังจากนี้ห้ามใส่พลังลบให้คนอื่นเลิกด่าคนอื่นนะครับเอาแต่ชมคนอื่นบ้างอันนี้คือข้อตกลงที่เราให้กันไว้นะก็ถือว่าถอนให้แล้วกันสงสารนะครับคนนี้สงสารป๋าสงสารม้าเขานะป๋าก็สอนดีด้วย
ทุกคนกดติดตามไว้เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับท่านไหมแต่ถ้าเกิดขึ้นที่ตรงนี้ช่วยสุดช่วยจริงช่วยเต็มที่